มาเป็นต้นเลย
เสด็จพ่อนี่ถ้าไม่มองหน้าเนี่ยคิดว่าเสด็จพ่อเดินมาเลยนะ
เอ๊ะ ไอ้หนู หรือว่าพระเจ้าปู่ของเจ้าจะไปไขเรียกไขล่าที่ไหน
ไม่ใช่หรอกพระเจ้าค่ะ เจ้ามาธุระอะไรเนี่ย
เหมือน ไอ้ไอ้หนูเหมือนทดสอบกระจกยังไงไม่รู้
รอเหมือนกันเสด็จพ่อ
เหมือนเหรอ
พ่อหรือเปล่าครับ
เอ้ยไม่ใช่นี่ลูกเราอยู่นี่
เจ้ามาทำไมเนี่ย
มีอะไรสาร
ถวายบังกะโลเจ้าค่ะ
บังโคม
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เจ้ามาธุระอะไร
ข้ามาส่งสารที่พุทธเจ้าตาส่งมาให้พระเจ้าค่ะ
พุทธเจ้าตาเรื่องอะไรเจ้าเล่นเรื่องอะไรกับข้าเนี่ย
เรื่องอะไรอันนั้นจะตะโคลบ
ผมมาผิดเรื่องหรือเปล่าครับ
มาส่งศพพระราชสารตา
ส่งศพพระราชสารตาพุทธเจ้า
ขอบใจมากพระราชสารตา
ครับผม
ขอบใจจริงๆเดี๋ยวก่อนเจ้าชื่ออะไรเนี่ย
เดี๋ยวโอ้
ข้ามีนามว่าจุ๊บเดรุ
ชุบแต่รู้
ครับผม
อืม
ชื่อเหมือนวงดนตรีเลยนะ
เปลี่ยนชื่อไหมอยากเปลี่ยนชื่อไหม
แต่วันนี้ขอเป็นจุ๊บอเนกลาภหนึ่งวันแล้วกัน
เดินทางปลอดภัยโชคดีเอาไว้เจอกัน
เอาคุณ คุณจุ๊บรับรางวัลได้หน้าเวทีครับคุณจุ๊บครับคุณจุ๊บเดอะรูปขอบคุณครับ
ไปได้ค่าเช่าชุดแล้ว
ขอบคุณครับรางวัลที่มากับพี่จุ๊บเดอะรูปของเรานะครับ
ขอบคุณที่มีรางวัลให้กับจุ๊บเนกลาภครับ และถ้าได้รางวัลอย่างนี้สงสัยเจ้านี่คงจะมาทุกคืนเลยกระมัง ขอบใจมากจุ๊บเดลูข้าสัญญาว่าวันที่สามสิบสิงหาเราสองคนได้เจอกันแน่
ขอบพระคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบพระคุณพระเจ้าค่ะโชคดี
ทำไมภาษามันแปลกๆ
เขามีแต่ขอบพระทัย
ถ้างั้นขอม้าเร็วยังแพ้แล้วกัน
อะไรอ่ะ
ลาไปก่อนครับ
เสียงปรบมือกับจุ๊บเดอะรูปหน่อยครับ ร่วมแสดงครับวันนี้ขอบคุณครับ
ม้าเร็วยัง